Good morning Bangkok สวัสดีทุกคนนะคะเนาะ สวัสดีวันพุธตอนเช้าของดาวอังคาร ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเนาะ แล้วก็ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ บ่ว่าคอนดาสิเว้าหรือสิโพสต์ สิเอาหยังลงไปในช่อง กะมีพี่มีน้องทุกคนที่ฮักแล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็ฮักในตัวตนที่คอนดาเป็นเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ มาจวดอีเป้าเปียกหีเมียกต่อ <laughs> เดี๋ยวจั่งใดว่างๆ สิขึ้นมาจวดเด้อค่ะเด้อ <laughs> บ่ได้ไปไสค่ะ จอบ จอบอยู่ค่ะ จอบอยู่ จอบผู้บ่าว <laughs> เฮ้ย อีหน้าด้าน อีหน้ามึน อีเฒ่าเป้าเปียก เฮ้ย กูละอายแทน แต่ว่าเนาะ คนแบบมึงน่ะ มันหน้าด้านหน้ามึน มันอายบ่เป็นดอก อีหน้าหยาบ ขนาดออกมาด่าแม่มึงอะ มาแฉว่าแม่มึงเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ มึงก็เฮ็ดมาแล้วเนาะ เอ้ย <laughs> มึงบ่ต้องมาบอกคนอื่นดอก อีสันดานชั่วนะ ว่าผัวมึงฮัก ผัวมึงหลงจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย อีผากหยำมึงเอ้ย <coughs> โอ๊ย ขอโทษค่ะ คนแบบมึงนะ คนแบบสูบ่จำเป็นต้องไปเข้าไปอยู่นำสูในชีวิตสูดอก เขาเห็นเบิดนั่นล่ะนะ แล้วกูสิบอกมึงให้เด้อ อีเป้าเปียก โตมึงเองดี โตมึงดี โตมึงเองนั่นล่ะฮู้ดีที่สุดนะ ว่าบักแมงดาขาเป๋ บักขาลอย บักหน้าหี บักสันดานชั่วนะ บักผู้กำกับใหญ่นั่น มันฮักหรือบ่ฮักมึงนะ โตมึงเป็นคนรู้ดีที่สุด อีสันดานชั่วนะ มึงอย่ามาแหกปากโฆษณาบอกคนทั่วโลกเถาะ ฮะ ผู้ใดเขาเชื่อหัวปอดมึง เขาสมเพชมึง อีควาย ฮะ อีขี้กากแดกหัว ฮะ บ่แม่นสังคังแดกฮอดหอยมึงพุ้นบ่ ฮะ อีปากเน่า อีปากปีจอ เฮ้ย อีผากหยำมึงเอ้ย <laughs> โอ้ย อีหมอน บางทีกูก็เห็นใจมันอยู่เด้ อีหมอนน่ะ ฮะ มึงเข้าใจบ่ มึงก็ชั่วลื่นโลกลื่นอิหยังเขาเนาะ อีเอี้ยน อีเป้าเปียกเนาะ มานั่งโฆษณาบอกคนทั่วโลก หน้าตาก็อุบาทว์ชาติชั่ว โอ้ย อีผาก อีหน้าลาย อีหน้าผี อีหน้าอุกกาบาต จักว่าเกาหัวเกาหอย สภาพมึง กูว่าแม่นบ่ต่างจากหมาขี้เรื้อนดอกไป เว้าซะเถาะ กูว่าแบบเดียวกันเลย ออกมานั่งบอกคนติ บูชาหำยิ่งกว่าแม่ โอ้ย อีสันดานเอ้ย ปานนั้นมาด่าคนนั้นคนนี้ว่าเขาชั่ว เขาออกมานี่นะ เขาด่ามึงนี่ เขาวิพากษ์วิจารณ์นี่นะ เขาเว้านี่อยู่ทุกมื้อทุกเว็น เขาออกมาแฉมึงน่ะ ก็เพราะสันดานมึงมันชั่วไง อีควายนะ เออ มึงก็ซะแม่นตอกย้ำชีวิตมึงคักเนาะ เออ แต่กูก็รู้อยู่ดอก มึงมันบ่มีทางไป มึงอับจนสิ้นหนทางนะ มึงบ่ต้องมาพร่ำพรรณนาบอกเขาดอกนะว่า มึงอยู่มา 17 18 ปี โอ้ย อีควายเอ้ย คันนอกจากมึงก็บ่มีผู้ใดเอาบักอัน บักขาเป๋ บักขี้ทูด บักหน้าตาบ บักเก้านิ้ว บ่แม่นหำเด้อ นิ้วมัน <laughs> คันนอกจากมึงก็บ่มีผู้ใดไปสมสู่มันดอก อีสัตว์นะ อีสัตว์ บักสัตว์ ซุมสัตว์เดรัจฉาน ฮะ ซุมสูน่ะมันสมแล้วที่สมสู่กันน่ะนะ ฮะ อีควาย มึงก็ซั่ว มึงก็ขายแม่มึงแดก บักควายนั่นก็เฮ็ดให้แม่เจ้าของตาย เฮ้ย อีสันดานซั่ว ซ่างกล้ามาถามคนอื่นเนาะว่ากูดูถูกอันพ่อปู่หม่องใด พ่อตาว่องหม่องใด โอ้ย อีสันดานเอ้ย มึงจำคำเว้าคำจาบ่ได้บ่ ผู้ใดเขาก็จำได้เบิดละมึงอะ ขนาดแม่บังเกิดเกล้ามึงเบ่งออกมาคักแท้นะ มึงยังด่ามันคือหมูคือหมา พาคนอื่นไปด่า แล้วประสาหยังพ่อบักปากบาน อีสันดานซั่ว ฮะ ดูถูกเขาเจ้าว่าเขาเจ้าใช้ชีวิตลำบากจั่งซั้นซี้ โอ้ย อีควาย จั่งใดเพิ่นก็สามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ใหญ่นะ แต่ว่าผัวมึงน่ะมันซั่วเอง อีสันดานซั่ว มึงไปด่าแม่มึงพุ้น แม่มึงแฮ่งบ่มีปัญญาสอนลูกสอนเต้า อีสัตว์นะ สูน่ะมันซั่วเอง ควาย เออ คำเว้าคำจาว่าซั่น ดูถูกคนนั้นคนนี้ โอ้ย อีผากหย่ำใสมึงเอ้ย เลี้ยงเจ้าของก็บ่รอด เออ เครียดหลายติว่าเขาว่าผัวบ่ฮักอะ มึงน่ะก็เป็นแค่เบี้ยล่างนะ อยู่ใต้ตีนบักขาเป๋ มันแต่งออกมาแบบใดมึงก็ต้องเว้านะ ฮักบ่ฮักอะเขาเห็นสันดานมึงเบิดนะ อยู่มา 17 18 ปี กูก็บ่เห็นมึงมีหยังเด้ล่ะ สุดท้ายนะ ชีวิตมึงก็อยู่ใต้ตีนมันคือเก่า แล้วมึงก็สิอยู่ใต้ตีนมันตลอดชีวิต กูสิบอกให้นะ เวรนำกรรมหลาย อีสันดาน อีตอแหล เออ หลอกเจ้าของไปมื้อๆ กลบเกลื่อนเจ้าของไปวันๆ หนึ่ง ฮักบ่ฮักน่ะ เขาก็เบิ่งออกอยู่ดอก อีควาย กูบ่เคยเห็นมันออกมาปกป้องนะ เออ กูบ่เคยเห็นมันออกมาปกป้องมึงดอก มีแต่มึงนั่นล่ะบูชามันน่ะ อีสันดานซั่ว คนอื่นเขาออกมาบอกฮักพ่อฮักแม่ บูชาพ่อบูชาแม่ สันดานมึงน่ะ เฮ้ย บ่มีผู้ใดเขาซั่วคือมึงดอก อีควาย นับมื้อแฮ่งสภาพ ขายหน้าขายตาเจ้าของ อีบ่มีศักดิ์ศรี อีวีซ่า 28 มื้อ อีจ้ำหีฟรี ฮะ อีควาย อีทาสบักแมงดาขาเป๋ เดี๋ยวกูสิมาจวดมึงอีก